อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอบุญกุศลทั้งหลายนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าใครมีปากก็ว่าไปใครมีใจก็ทำเอาถึงเรามีปากก็อย่าไปว่าเขาใครเขาจะว่าเราเราก็ไม่สนใจทำต่อไปก็ดีนะโยเวลาของชีวิตเหลือนิดเดียวเอง เดี๋ยวไม่นานนักเราทุกคนก็จะตายจากกันไปอย่าเสียเวลาที่จะเอาปากไปว่าใครเขาวันนี้ใครมีปากก็ก็ว่าไปนนะเราอาจจะไม่ได้ดีในสายตาของใครสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ดีในความรู้สึกเท่าที่เรารู้สึกว่าเรากําลังทําอะไรมันจะเกิดประโยชน์แบบไหนอย่างไรไม่มีใครรู้ตัวใครเท่ากับตัวของคนคนนั้นเองเรากําลังทําอะไรเรารู้ดีปากของใครก็เป็นเรื่องปากก็เป็นธรรมดาใครมีปากก็พูดไป ใครมีใจก็ทำใจถ้าหากว่าเรามีปากแต่เรามีใจมีทั้งปากมีทั้งใจก็อยากเอาปากไปว่าใครเอาใจมานั่งทำใจดีกว่าว่ามีใครบ้างที่ไม่ถูกนินทาแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ถูกนินทาซะยับเยินไปหมดพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ก็ถูกนินทายับเยินไปหมดมีใครบ้างที่ไม่ถูกนินทาทำก็ถูกดา่าไม่ทำก็ถูกดา่างั้นทำดีกว่าตอนถูกดา่ายังมีอะไรทำเวลาของชีวิตเหลือนิดเดียวเอง มาช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้ใจดวงนี้